นี่ครับ ตรงนี้จะเป็น ชายนาที่เขาเก็บน้ำเข้านานะครับ ลองมาตีดูนะ ดูว่าจะมีตัวอยู่ในกอหญ้านี่ไหมครับ โดนนะครับ โดนครับ นี่ครับ มันกวดอยู่สองสามทีนะครับ กวดอยู่ในกอหญ้านี่ครับ มันกัดไม่โดนครับเนี่ย ตีย้ำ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 โดนจนได้นะครับเนี่ย Hunter New Ghost Tail ครับ กับปลาช่อนหมายนาข้างทางนะครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันเนเมซิสจากค่ายฮันเตอร์นะครับ สาย P2 โคนอสพัทครับ ผลประกอบครับ ปลาช่อนชายนาครับ กัด Hunter New Ghost Tail ครับ มันอยู่ในกอหญ้าเนี่ยตีย้ำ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 เดี๋ยวมันก็กัดครับ ถ้ามีตัวครับ